Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน ก็คุ้มสุดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
สวัสดีครับ พบกับ YouTube Tangkui is Tangkui นะครับ วันนี้ก็มาคุยกันหน่อยถึง อ่า Best อีเลฟเว่น เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า อยู่อยู่ในช่วงพักของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโรยูยี่อ่ายูโรสองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันพรุ่งนี้นะก็จะเป็นรอบน็อกเอาท์แล้วนะครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สอง คู่แรกก็จะลงสนามแล้ว ทีมใหญ่อย่างอิตาลีอย่างเยอรมันนะครับ วันพรุ่งนี้มีนัดกัน ก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเฝ้ารอดูนะ เยอรมันเจอเดนมาร์กนะครับ แล้วก็อิตาลีจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ อันนี้ก็คือโปรแกรมในวันพรุ่งนี้นะวันเสาร์ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะเป็นสเปนลงสนามนะ สเปนเจอจอร์เจียนะ ทีมม้ามืดของรายการนะ แล้วก็อังกฤษครับเจอสโลวาเกีย เพราะฉะนั้น สอง วันนี้นะครับ เสาร์อาทิตย์ อิตาลี เยอรมัน สเปน แล้วก็อังกฤษจะลงสนามนะครับ ส่วนวันจันทร์นะครับ ก็จะเป็นโปรตุเกสกับฝรั่งเศสบ้างนะครับ สายบนนะ โปรตุเกสจะเจอกับสโลวีเนีย แล้วก็ฝรั่งเศสจะเจอกับเบลเยียม แล้วก็ปิดท้ายวันอังคารที่ สอง กรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็นฮอลแลนด์เจอโรมาเนีย แล้วก็ออสเตรียเจอกับตุรกี ออสเตรียก็ได้รับคำชื่นชมเยอะเลยนะครับ เราก็จะได้เห็นโฉมหน้าค่าตานะครับ ได้เห็นฟอร์มของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ของจริงเนี่ยมันมาแล้ว ทีนี้ ในทัวร์นาเมนต์แต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันก็จะมี นักฟุตบอลที่ทำผลงานได้ได้ดีประจำรอบนั้นๆนะครับ นักฟุตบอลที่ทำผลงานได้ดีประจำเกมแรก นักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำเกมที่สองนะครับ หรือว่าคนที่ทำผลงานดีที่สุดประจำเกมที่สามนะครับ รอบแรกจะเตะกันสามนัด ทีนี้พอผ่านรอบแรกไปแล้วเนี่ย หลายสำนักหลายสื่อหลายเจ้าเนี่ยเขาก็จะ คัดสรรเอา Best อีเลฟเว่น ของตัวเองมาหน่อยนะครับ ทีมยอดเยี่ยม ประจำ รอบแรกนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นมุมมองของสื่อแต่ละเจ้าเอง เพราะว่า ทางองค์กรอย่างเป็นทางการอย่างสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าเนี่ย เดี๋ยวเขารอประกาศ Best อีเลฟเว่น ประจำทัวร์นาเมนต์ออกมาทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า Best อีเลฟเว่น ประจำรอบแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น Best อีเลฟเว่น ประจำทัวร์นาเมนต์ก็ได้ เพราะว่านักเตะหลายคนเนี่ย จะ top form จะระเบิดฟอร์มขึ้นมาในช่วงรอบน็อกเอาท์แล้วมันจะสำคัญกว่ารอบแรกอีกนะครับ แต่ว่า เอาละเราดูเกมที่ผ่านไปแล้ว สามสิบหก นัดในรอบแรกเนี่ยนะครับ เราเห็นอะไรกันบ้างนะครับ ทีเนี้ย Best อีเลฟเว่น ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน เอ่อ ทั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ยเชื่อว่าโอกาสที่จะเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยมันก็อาจจะมี มีไม่เยอะหรอกนะครับ ผมคิดอย่างหนึ่ง อ่า คุณคิดอย่างหนึ่ง เพื่อนคิดอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันจะมีคนที่แบบว่ามองเห็นภาพว่าเออคนเนี้ยติดแน่ๆ เพราะว่าโดดเด่นจริงๆ อะไรแบบนี้ ทีนี้ โอเค เรื่องของ Best อีเลฟเว่น ของตัวเองเนี่ย ผมพักไว้ก่อน แต่ว่าผมมาดู Best อีเลฟเว่น หรือว่าทีมยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับ ประจำรอบแรกเนี่ย อ่า ก็ไปดูคร่าวๆจาก หก สำนักนะ หก สำนักสื่อ หก เจ้านะครับ กระจัดกระจายกันไป อ่า ผมไปดูจาก One Football นะครับ จาก Daily Mirror นะ จากเว็บไซต์ Who Score นะครับ จากเว็บไซต์ Sport Brief แล้วก็จาก อี เอส พี เอ็น นะครับ รวมไปถึงจากเว็บไซต์ The Total Faithful คือจะกระจายกันไปนะครับ จะเป็นลักษณะแท็บลอยบ้างนะครับ หรือว่าเป็นสื่อสื่อระดับชั้นนำบ้างนะครับ หรืออาจจะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เอ่อ เรียกว่าโปรแกรมแข่ง พรีวิว อะไรพวกนี้ อย่าง Who Score เนี่ย ก็คนก็เข้าไปดูเยอะสถิติต่างๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็จะประมวลเอาความหลากหลายตรงนี้มาแล้วก็มา มา มาคุยกันหน่อยว่า เอาละ มันจะมีนักเตะบางคนที่เรียกว่าติดอย่างน้อยๆเนี่ย สี่หรือห้า เจ้าจากหกเจ้าที่คัดมา มีนักเตะอยู่คนเดียวครับที่ติดทุกสำนัก อ่า ลองเดาได้ไหมว่าใครที่ติดทุกสำนักมีอยู่คนเดียว อัน อันนี้ทุกสำนักในที่นี้ก็คือหกเจ้าที่ผม ที่ผมไป ไปดูมานะ มีอยู่คนหนึ่งที่ติดทุกสำนักเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่กันไปนะ ตรงใจหรือไม่ตรงใจกับใครเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ คุณอาจจะมีคนในใจอยู่นะ เอ่อ ทีนี้ก็รวบรวมมาจากคนที่ได้เสียงเยอะที่สุดจากหก หกสำนักเนี่ยนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ ผู้รักษาประตูก็ตกเป็นของ จอร์จี้ มาบาดาชวิลลี่นะครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจีย ผมว่าก็สมศักดิ์ศรีนะ เอ่อ จอร์เจียเนี่ยอาจจะเสียสี่ประตูนะ สเปนเนี่ยเตะสามนัดในรอบแรกไม่เสียประตูเลยนะ เอ่อ ยิงได้ห้าประตูเสียไม่ ไม่ ไม่เสียเลย อังกฤษเสียแค่ลูกเดียว ฝรั่งเศสเสียแค่ลูกเดียว เบลเยียมก็เสียแค่ประตูเดียว เยอรมันเสียแค่สองลูกแบบเนี้ย แต่มาบาดาชวิลลี่เนี่ยเขาเสียสี่ลูก แต่ห้าจากหกสื่อเลือกให้เขาเป็นทีม อ่า ติดอยู่ในทีมยอดเยี่ยม ซึ่งผมก็มองว่าเหมาะสม เพราะว่าก็จอร์เจียเป็นทีมเล็ก แล้วก็ในการเล่นแต่ละเกมเนี่ย เอ่อ ก็แน่นอนว่าโอกาสที่จะเสียประตูมันก็มีเยอะนะครับ แล้วก็มาบาดาชวิลลี่เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ของศึกยูโรขึ้นมานะครับ เขาป้องกันในเกมเจอสาธารณรัฐเช็กเนี่ย สิบเอ็ด ครั้งในเกมเดียวนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เกมแรกที่เจอตุรกีเนี่ยแพ้ สามหนึ่ง ก็ยังเซฟอีก อีก ห้า ครั้ง เกมสุดท้ายเจอโปรตุเกส อันนี้สำคัญเลยเซฟอีก ห้า ครั้ง ช่วยให้ทีมเนี่ยเอาชนะโปรตุเกสได้แล้วก็เข้ารอบสร้างประวัติศาสตร์ได้ เพราะฉะนั้นจอร์จี้มาบาดาชวิลลี่เนี่ยนะครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียจากสโมสรบาเลนเซียเนี่ยก็เป็นทีมเรียกว่าเป็นผู้รักษาประตูในทีมยอดเยี่ยมประจำรอบแรก อันนี้ก็ตรงใจผมผมก็เลือกคนนี้ ทีนี้ตำแหน่งต่อมาคือแบ็คขวาแบ็คขวาเนี่ยยากแบ็คขวาเป็นตำแหน่งที่เลือกยากที่สุดเสียงแตกที่สุดนะครับแต่คนที่ได้คะแนนมากที่สุดนะครับเป็นแบ็คขวาของทีมชาติตุรกีครับก็คือเมิร์ดมูดูนะครับเมิร์ดมูดูนี่เล่นอยู่กับเฟเนบาเช่นะเป็นแบ็คขวาวัย ยี่สิบห้า ปี แล้วเขาเป็นคนที่วอลเล่ลูกสุดสวย เรียกว่าผมว่าลูกเนี้ยติด top ห้า หรือว่าอย่างน้อยก็ต้องมี top สิบน่ะนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้แน่ๆนะครับในเกมที่ตุรกีเอาชนะจอร์เจีย สามหนึ่ง เนี่ย วอลเล่แบบบอลแบบเปรี้ยงเดียวหายเข้าไปเลยสวยนะครับ เมิร์ดมูดูเนี่ยได้ สองเสียงนะจากหกเสียงคิดดูนะครับเสียงมันแตก ทีนี้เนี่ยเขาได้จากเจ้าไหนบ้าง OneFootball กับ The Football Faithful เขาให้เมิร์ดมูดูเลือกคนนี้ขณะที่คนอื่นๆเนี่ยนะครับแบ็คขวาจากสโลวีเนียนะครับซานคานิกนิกนะครับคนนี้ก็มีอยู่หนึ่งเสียงนะครับจากทาง Daily Mirror นะหรือว่าทาง WhoScored เขาเลือกโจชัวคิมมิชคิมมิชนี่ก็ชัดเจนนะครับคิมมิชนี่ก็สร้างสรรค์โอกาสเป็นประตูเนี่ยได้ถึงเก้าครั้งนะในรอบแรกก็ถือว่าผลงานไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับขณะที่ Sport Brief เนี่ยเขาไม่ได้เลือกเป็นระบบสี่แกงกองหลังสี่คนเขาเลือกเป็น สาม สี่ หนึ่ง สองไงเพราะนั้นมันก็เลยไม่ได้มีแบ็คขวาที่ชัดเจนนะครับแบ็คขวามันจะเป็นวิงแบ็คแล้วมันเป็นตำแหน่งกองกลางมากกว่าเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแตกต่างแล้วก็มีทางฟุตบอล Football Faithful นะครับอันนี้เขาเลือกเออไม่ใช่ Football Faithful น่าจะเป็น อี เอส พี เอ็น ขออภัยเขาเลือกอ่ะ อี เอส พี เอ็น เขาเลือกมูดูนะครับ อี เอส พี เอ็น กับ One Football เขาเลือกมูดูขณะที่ Football Faithful เนี่ยเขาเลือกสเตฟานพอสของออสเตรียนะครับคนนี้ก็เล่นอยู่กับโบโลญญานะแล้วก็ผลงานถือว่าใช้ได้เลยโอเคแหละเสียงมันแตกนะก็ถ้าเกิดว่าดูจากเสียงที่เยอะที่สุดในจำนวนสื่อหกเจ้าเนี่ยคนที่เป็นแบ็คขวาประจำทัวร์นาเมนต์ของรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมิร์ดมูดูแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกนะผมชอบสเตฟานพอชนะครับเลือกเหมือนกับทาง Football Faithful นะพอชเนี่ยโดยสถิติโดยผลงานเนี่ยครับการเข้า tackle การตัดบอลการเข้าปะทะการสกัดบล็อกอะไรแบบเนี้ยเขาสถิติต่างๆในสามเกมเนี่ยอยู่ในระดับ top นะอยู่ในระดับ top top ห้า top สิบคือแบบเรียกว่าติดทุกหัวข้อแล้วก็มันด้วยฟอร์มของทีมด้วยมันมันไปด้วยกันแล้วพอชเนี่ยเติมเกมบุกได้สนุกนะมูดูก็ดีแหละเพียงแต่ว่าผลงานของพอชมันเข้าตาผมอ่าเข้าตาผมมากกว่านะครับจริงๆเลือกใครก็ได้อย่างที่บอกก็เนี่ยสื่อหกเจ้าเนี่ยเลือกมาเสียงแตก สี่ห้า คนนะครับแบ็คขวาอาจจะยากหน่อย เซนเตอร์ เซนเตอร์เนี่ยคนหนึ่งที่นำโด่งมาเลยก็คือยากาบิโยนะครับ ยากาบิโยเนี่ยเป็นกองหลังเป็นเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสโลวีเนีย เราไม่ได้คุ้นคุ้นชื่อเขามาก่อนนะ เอ่อแต่ว่าเขาเล่นอยู่ในกันโชเซนาอิตาลีกับอูดิเนเซ่นะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็โดดเด่นมากกับสโลวีเนีย สโลวีเนียเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับอังกฤษเข้ารอบมาในฐานะอันดับสาม อ่าเตะสามนัดได้อ่าเสียไปสองประตู บิโยเนี่ยเป็นคนที่ เรียกว่ามีสถิติการสกัดบอลเคลียร์บอลเนี่ยมากที่สุดในรอบแรกเลยนะครับ แล้วมากชนิดที่เรียกว่าทิ้งห่างอันดับสองด้วยนะ เออเขามีสถิติเคลียร์เนี่ยยี่สิบกว่าครั้ง ยี่สิบแปด ครั้งนะครับ คนที่ตามมาเนี่ยห่างกันประมาณสักเกือบ สิบ ครั้งได้นะ มีเฟอร์กิลฟันไดมีแยนแบทเนเล็กเนี่ยนะครับของโปแลนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยยากาบิโยเด่นมาก สี่จาก หก เจ้าเลือกยากาบิโยนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็ก ยอดเยี่ยมประจำรอบแรกนะครับ ก็มีทั้ง OneFootball มีมิลเลอร์ มี WhoScored WhoScored นี่เขาเลือกตามสถิติด้วยนะเขา WhoScored เขาจะมี มีคะแนน เรียกว่าคะแนนสัมประสิทธิ์ที่เขาคำนวณจาก คุณสมบัติข้อนั้นข้อนี้เนี่ย คนที่ได้คะแนนสูงสุดในรอบแรกเนี่ยเป็นนักเตะสเปนกองกลางให้ลองนึกดูก่อนว่าใครติดทีมยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับบิโยเนี่ยก็จะมีคะแนนที่ค่อนข้างจะสูงนะถือว่าเป็น top clearance นะครับซึ่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ย คุณสมบัติข้อนี้สำคัญนะครับเคลียร์บอลได้เยอะที่สุดนะก็ ก็เป็นหนึ่งในสองคนเนี่ยจะเป็นคนนี้ส่วนคนที่สองนะครับคนที่ได้คะแนน อ่ามากที่สุดนะครับ ตามลงมาก็คือสามคะแนนเขาคือเปเป้ครับเปเป้ของทีมชาติโปรตุเกสผมว่านะเปเป้ในวัยสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยตอนนี้มีครบ คือลูกบู๊เนี่ยเขามีอยู่แล้วแต่ว่าพออายุมากขึ้นแบบเนี้ยเขามีลูกบุ๋นนะเขาเขาแสดงให้เห็นถึงความ ก็เรียกว่าการอ่านเกมที่มันมันชาญฉลาดเพราะเขาเนี่ยได้ทั้งสองสไตล์ได้ทั้ง เข้าบอลอ่าแล้วแล้วก็แล้วก็แบบเหลี่ยมบอลนะครับ ก็ถือว่าช่วยโปรตุเกสได้ ไม่น้อยเลยในรอบแรกนะครับ ก็ เปเป้เนี่ยได้ไปสามเสียงนะนะครับสี่สิบเอ็ดปีกับอีกร้อยกว่าวันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นทีมยอดเยี่ยมนะครับกองหลังตัวกลางคนอื่นๆนะที่อยู่ในข่ายเนี่ยนะครับก็มี มีมิลเลอร์เนี่ยเขาเลือกมาร์คเกฮีนะครับของทีมชาติอังกฤษถามว่า มันขัดหูขัดตาไหมก็ก็คงไม่เพราะเกฮีผลงานโดยส่วนตัวถือว่าถือว่าสอบผ่านอยู่นะนะครับเอ่อหรือว่ามีริคาโดคาราฟิออรี่เนี่ย อันนี้ก็เป็นทาง Sport Brief เขาเลือกนะโอ้ แล้วก็มีลาดูดากูซินนะครับทีมชาติโรมาเนียสองคนนี้ก็ถือว่าโดดเด่นแต่ว่าดากูซินก็มีไปหลุดเหมือนกับว่าในเกมที่ในเกมที่สองที่แพ้เบลเยียมเนี่ยเกมนั้นก็เล่นไม่ค่อยดีทั้งทีมนะครับ คาราฟิออรี่นี่โดดเด่นได้รับคำชมจริงๆถ้าคนที่จะติดก็ไม่แปลกนะครับ เคนอื่นก็มีวิลเลียมซาลิบา มีมานูเอลอาคานจีเนี่ยก็ได้คนละเสียงนะอ่ะก็ชอบใครผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะชอบคาราฟิออรี่เหมือนกันนะผมเองก็ชอบคาราฟิออรี่นะครับแต่ว่า แหมเปเป้ก็เปเป้ของก็แข็งแข็งแกร่งนะ เอาเป็นว่าถ้าตามเสียงส่วนใหญ่ตรงนี้นะหกเจ้าเนี่ยนะครับ คู่กองกลางยอดอ่าคู่กองหลังยอดเยี่ยมเซนเตอร์เนี่ยจะเป็นเปเป้กับยากาบิโยส่วนผมอ่า ผมเลือกคาราฟิออรี่หนึ่งคนเพราะชอบเป็นการส่วนตัวชอบวิธีการเล่นของเขาชอบความกล้า ความห้าวหาญของเขาประตูที่พาอิตาลีเข้ารอบได้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งส่วนสำคัญเลยเกือบครึ่งหนึ่งเครดิตต้องยกให้เขาที่พาบอลทะลุขึ้นมาแล้วก็ไหลให้มัตเตซักคานยี่ยิงแล้วก็ผลงานอื่นๆของเขาอีกอะมียิงประตูได้ด้วยนะฮะคือยิงประตูตัวเอง <laughs> นั่นแหละอ่ะถ้าให้ผมเลือกผมเลือกคาราฟิออรี่แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นยากาบิโยนะครับแต่บิโยนี่ก็ยอมรับว่าไม่ได้เห็นฟอร์มเขาทุกเกมนะนะครับแต่ว่าด้วยสถิติตรงนี้แล้วก็เสียงสี่จากหกเนี่ยถือว่าชัดเจนแบ็กซ้ายเนี่ยนอนมาเลยครับมาร์คกูกูเรย่าห้าจากหกเจ้า เลือกมาร์คกูกูเรย่านะครับก็มีแค่ทางเอ่อมิลเลอร์ มิลเลอร์ในแบ็กซ้ายเขาเลือกมักซิมิเลียนมิเทลสเตดนะครับมิอ่ามิเทลสเตดหรือว่าเราจะเรียกว่ามิเทลสัตนะครับชื่อที่คุ้นเคยเนี่ยก็คือแบ็กซ้ายทีมชาติเยอรมันซึ่งฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ดีทั้งระดับสโมสรแล้วก็ระดับทีมชาติเลยนะแล้วก็ในทัวร์นาเมนต์เนี้ยเขาจ่ายให้กุนโดกันยิงใส่ฮังการีด้วยนะครับซึ่งถามว่ามิเทลมิเทลสเตดเนี่ยควรได้ไหม ฟอร์มดีไหม ไม่แย่ฟอร์มดีด้วยนะครับแต่ผมเชื่อว่ากูกูเรย่าเข้าตากว่าแล้วผมเองผมก็เลือกกูกูเรย่าเข้าตาจริงเล่นดีทุกนัดเลยนะครับที่ได้โอกาสลงสนามแล้วก็เนี่ย OneFootball นะครับ Who Score Sport Brief อี เอส พี เอ็น Football Faithful เนี่ยเลือกมากูกูเรย่าหมดผมก็เลือกกูกูเรย่าเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย กองหลังนะอ่าได้ละถ้าเสียงส่วนใหญ่ก็จะเป็นจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูแบ็คขวาก็จะเป็นเอ่อเหมิร์ดมูดูนะครับทีมชาติตุรกีแบ็คซ้ายมาร์คกูกูเรย่าทีมชาติสเปนคู่เซนเตอร์แบ็กยากาบิโยทีมชาติเอ่อสโลวีเนียแล้วก็เปเป้ทีมชาติโปรตุเกสส่วนผมผมเลือกมาบาดาชวิลลี่ผู้รักษาประตูนะครับอ่าแบ็ค แบ็คขวาสเตฟานปอชนะครับของ ออสเตรียนะแล้วก็แบ็คซ้ายกูกูเรย่าคู่เซนเตอร์ก็เป็นยากาบิโยกับทางริคาโดคาราฟิโอลี่นะครับอ่า อันนี้ขยับขึ้นมาเป็นกองกลางบ้างกองกลางสามคนในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ คนที่นำโด่งมาเลยเขาคือฟาเบียนลุยส์แล้วฟาเบียนลุยส์นี่แหละทาง WhoScored เนี่ยให้คะแนนความสามารถในรอบแรกสูงที่สุดเลยนะครับ ทะลุไป แปดจุดสามเก้า คะแนนซึ่งถือว่าสูงแบบน่าเกลียดเลยนะสูงแบบสูงโดดกว่าคนอื่นเลยคนอื่นแค่เจ็ดกว่าๆนะครับ นี่ผมเปิดหน้า WhoScored อยู่เนี่ย แปดจุดสามเก้า คะแนนสูงลิบเลยแล้วเล่นแค่สองเกมเองนะโกดี้คักโปเนี่ยตามมา เจ็ดจุ เจ็ดจุดแปด นะครับ มีจามาโมเซล่า เจ็ดจุดเจ็ด นะ มีเอ่อเนี่ยมาบาราชวิลลี่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นี่คือรวมทั้งหมดนะ ทุกตำแหน่งนะ ลุยส์ โดดขึ้นมาสูงมาก ซึ่งเขาก็เล่นได้เด่นจริงๆนะครับ มี หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ด้วย ห้า จาก หก เจ้าเลือกฟาเบียนลุยส์นะครับ ก็มีแค่ อี เอส พี เอ็น นะฮะ อี เอส พี เอ็น นี่อ่าเขา อี เอส พี เอ็น เขาไปเลือกทาง อีวานชรานส์นะครับ ซึ่งก็ยิงไป สอง ประตูแล้วนะ อีวานชรานส์ที่ของสโลวาเกียนะครับ ฟาเบียนลุยส์ก็สำหรับผมผมก็ได้เห็นฟอร์มของเขา โอ้โห ก็สมควร ลึกอ่าในทัวร์นาเมนต์นี้เขาเด่นจริงๆนะครับ เล่น top form มากสำหรับฟาเบียนลุยส์นะครับ เป็นหนึ่งในสามแน่ๆ ทีนี้อีกสองคนเนี่ยนะครับ มีอยู่ มีอยู่สามชื่อที่ได้คะแนนเท่ากันคือสามคะแนน คือสาม จากหกเจ้าเลือก เลือกสามคนเนี้ยนะครับ มาเซลซาบิเซอร์ของออสเตรียนะครับ โทนี่โครสของเยอรมัน แล้วก็เอ็นโกโลกองเต้ของทีมชาติฝรั่งเศส คือถ้าเราจะจัดระบบ สี่ สี่ สอง เนี่ย เราก็ใช้ สี่ คนนี้เลยนะครับ แต่ในเมื่อถ้าเป็นระบบ สี่ สาม สาม เพราะต้องอย่าลืมว่าต้องให้พื้นที่เกมรุกด้วยนะ กองหน้า สาม คนก็หูเลือกกันไม่ถูกแล้วเนี่ย เพราะนั้นกองกลาง สาม คนเนี่ย โอเคมีฟาเบียนลุยส์เนี่ยยืนพื้น อีก สอง คนเนี่ยจะเป็น ใครก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน ซาบิเซอร์ โครส กองเต้ ได้คะแนนเท่ากันนะครับ ก็ เอ่อ อย่างซาบิเซอร์เขาก็ได้คะแนนจากวันฟุตบอลนะครับ ได้คะแนนจากมิลเลอร์ แล้วก็ได้คะแนนจากสปอร์ตบรีฟอย่างเงี้ย หรือว่าเอ็นโกโล กองเต้นะครับ กองเต้ก็ได้ ได้รับเลือกจากทางมิลเลอร์นะครับ รวมไปถึงเอ่อสปอร์ตบรีฟแล้วก็ฟุตบอลเฟสฟูลอย่างเงี้ย โทนี่โครส โทนี่โครสก็ได้ ติดทีมยอดเยี่ยมของ Who Score นะครับ แล้วก็ อี เอส พี เอ็น รวมไปถึง Football Faithful ทีนี้ผมก็เชื่อว่าก็แต่ละคนก็จะรักพี่เสียดายน้องนะ อ่าคะแนนส่วนใหญ่ก็คงจะเลือกไม่ได้เพราะมันสามคะแนนเท่ากันถูกไหม เพราะนั้นก็เป็นสองในสามแล้วแต่แล้วแต่ว่าจะเป็นใครซาบิเซอร์โครสหรือกองเต้สองคนในสามคนเนี้ยไปเล่นร่วมกับฟาเบียนลุยส์ในทีมยอดเยี่ยม ส่วนผมอ่ะ ผมเห็นฟอร์มของฟาเบียนลุยส์ผมชอบมากเลือกหนึ่งคนแล้ว ผมชอบกองเต้มากคนที่สอง กองเต้นี่เล่น โอ้โหเกมแรกเกมที่สองยังประทับใจอยู่เลยอะเอ็นโกโลกองเต้อะเพราะนั้นสองคนแรกเนี่ยจะเป็นฟาเบียนลุยส์กับกองเต้แล้วก็ มันก็ดูสมดุลด้วยไงเพราะกองเต้ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับใช่ไหมทีนี้อีกคนนึงเนี่ยระหว่างโทนี่โครสกับมาเซลซาบิเซอร์อะยอมรับเลยว่า คลาสบอลของโครสมันก็ มันก็ปฏิเสธลำบากนะ แต่ผมชอบมาเซลซาบิเซอร์ชอบพลังของเขา ชอบความเป็นผู้นำของเขา คือโครสก็มีความเป็นผู้นำแหละ แต่ว่า ซาบิเซอร์ฤดูกาลนี้เขา top form มากจริงๆอ่ะจะบอกว่าโครสไม่ top form ก็คงไม่ใช่ แต่ว่าเอาไว้ชอบพลังของเขา แล้วก็อืมเบียดมันต้องเลือกอ่ะ ถ้ามันต้องเลือกนะ ก็ก็ก็ขออนุญาตโทนี่แล้วกันนะ เลือก มาเซลดีกว่านะครับ เพราะนั้นทีมยอดเยี่ยมของผมนะ ก็จะเป็นกองเต้ เป็นฟาเบียนลุยส์ แล้วก็อ่าแล้วก็มาเซลซาบิเซอร์ อ่ะโอเค สี่ สาม สาม ข้างหน้า สามกลางไปแล้วสามหน้าบ้าง สามหน้าเนี่ยนะครับ คนแรกเนี่ยได้สี่จากหกเจ้านะครับ ต้องบอกกันนะว่าทีมยอดเยี่ยมเนี่ยเขาจัดหลายสำนัก มันมีเป็น สิบ สิบ เจ้าแหละ แต่ผมเลือกแบบกระจัดกระจายมาหยิบ ไม่ได้ว่าเป็นแบบแท็บลอยทั้งหมดทั้งหกเจ้า คือเรียกว่าอันนี้ถือว่าเป็นเว็บไซต์บ้างเป็นด้านนู้นด้านนี้ที่มันแบบพอจะกระจัดกระจาย พอจะเห็นภาพลางๆหน่อยนะครับเอ่อเนี่ย สี่จากหกเนี่ยเขาเลือกคนนี้ก็คือ อ่าจอสหรือว่าจอเกสมิคาตัสเซ่คนนี้ไม่ติดไม่ได้ ผมก็ว่าต้องติดนะครับ ตอนแรกยังนึกว่าจะเป็นเสียงเอกฉันท์ด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความที่ตำแหน่งมันเป็นหน้าเป้าไง สี่ สาม สามเนี่ยมันต้องเลือกหน้าเป้าหนึ่งคน แล้วก็ตัวด้านข้างอีกสองคนไงจะเลือกหน้าเป้าทั้งหมดก็คงไม่ได้นะ ทีนี้มิคาตัสเซ่เนี่ยเขาก็เบียด กองหน้าตัวเป้าคนอื่นนะ อย่างนิคลัสฟูคลุกก็ติดมานะ ฟูคลุกเนี่ยทางเดลี่มิลเลอร์เขาก็ให้ เพราะว่า ลงสนามมาเป็นตัวสำรองแล้วสร้าง Impact ได้อะยิงประตูได้นะครับ จริงๆควรจะยิงสามประตูด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้เพราะว่าแต่ว่า วี อาร์ เขาโดนลิฟไปนะครับ โอ้พูดแบบนี้นี่ ลูกากูค้อนเลยนะนะครับ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้นี่ก็ติดทีมยอดเยี่ยมของ WhoScored นะ ทั้งทั้งที่ จมูกหักไปใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ลงเกมที่สองอ่ะแล้วกลับมาลงเกมที่สามเนี่ยแต่ว่าเขาเล่นแค่สองเกมเนี่ยยิงตรงกรอบไปสิบครั้งแล้วมีสถิติเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้อีกเก้าหน ถือว่าสูงนะมีประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับเอ็มบัปเป้นะ เอ่อแล้วก็ อ่ะมีมีเท่านี้ในเรื่องของกองหน้าที่เด่นๆนะครับหน้าเป้าเพราะนั้นมิทางมิคาลตาเซ่เนี่ยได้รับไปสี่เสียงก็ ติดทีมยอดเยี่ยมนะครับผมก็เลือกเขาเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้สามนัดที่ผ่านมาเขายิงทุกนัดเลยนะครับยิงนัดละหนึ่งประตูแล้วก็เออเล่นเล่นดีทำผลงานได้ดีนะในในแบบที่ทีมอย่างจอร์เจียจะสามารถทำได้ เขาต้องลงไปช่วย ช่วยไล่บอลใน ในเกมรับด้วยแล้วก็เล่นเกมโต้กลับด้วย ทำได้ดีมากนะจอร์เกสมิคาตัสเซ่เนี่ยพยายามนึกถึงกองหน้าตัวเป้าคนอื่นๆเยอรมันเนี่ยมันก็ไม่ชัดไคฮาแวสกับนิคลาสฟูคลุกเนี่ยถูกไหมฮะเพราะว่าฮาแวสก็ยังไม่ได้ top เล่นยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่ฟูคลุกเปลี่ยนลงมาทำได้ดีแต่ว่าเขาก็เล่นไม่ไม่ได้เต็มเกมอ่ะนะแฮร์รี่เคนเนี่ยก็เพิ่งจะมีแค่ประตูเดียว คนอื่นๆเนี่ยมันแทบไม่เห็นโมราต้าก็ยังอึดอัดอึดอัดอยู่นะครับอืมกองหน้าตัวเป้าพยายามนึกมีใครอีกเนี่ยเท่าที่ดูฝรั่งเศสอ่ะเอ็มบัปเป้ก็เนี่ยแหละเล่นแค่สองเกมฮอลแลนด์นี่ก็หน้าเป้านี่มันก็เป็น false nine ซะมากกว่าเลวานดอฟสกี้ก็ตกรอบไปไปแล้วอีกต่างหากยังเรียกว่าฟอร์มไม่ดีโรเมลูลูกากูก็จริงยิงไม่ได้แบบเนี้ยนะครับเนี่ยดูแล้วมันก็ไม่มีพาทริกชิกก็เงียบนะฮะอืมโรนัลโดก็โอกาสยิงได้ก็ไปจ่ายให้เพื่อนอีก <laughs> ก็ยังไม่ยิงเพราะฉะนั้นเนี่ยกองหน้าตัวเป้ามันก็เห็นชัดๆจริงๆมันก็มีก็ต้องเป็นมิคาลตัสเซ่จริงๆนะครับเอาละนั่นคือหนึ่งแล้วนะทีนี้ขนาบขวาซ้ายฝั่งซ้ายเป็นโกดี้คักโปครับคักโปเนี่ยได้สามคะแนนนะได้สามเจ้าที่เลือกนะครับโกดี้คักโปเนี่ยก็ได้ของทาง OneFootball ของ Daily Mirror แล้วก็ของ WhoScored นะครับเลือกให้เขาติดทีมยอดเยี่ยมนะแต่ว่าตัวหน้าบนตัวตัวตัวข้างหน้าคนอื่นๆเนี่ยมันยังมีอย่างอ่ะนิโก้วิลเลียมส์นี่ก็ติดมานิโก้วิลเลียมส์ก็โดดเด่นมากของทางสเปนนะครับหรือว่าเอ่ออย่างลามินยามาลก็ได้นะแต่ยามาลเขาเล่นฝั่งขวาใช่ไหมแต่ว่าในการจัดทีมยอดเยี่ยมมันไม่ไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดว่าต้องล็อกตำแหน่งขนาดนั้นหรอกยามาลก็มีเสียงหนึ่ง สองเสียงเหมือนกันนะสองเสียงส่วนนิโก้วิลเลียมส์เนี่ยมีเสียงเดียวนะครับนิโก้วิลเลียมเนี่ยได้ได้ติดทีมยอดเยี่ยมของทาง Football Faithful นะขณะที่ลามินยามาลเนี่ยก็ติดของ Football Faithful ด้วยแล้วก็ติดของเอ่อ Sport Brief ด้วยนะครับอ่ะเท่านี้เพราะนั้นเนี่ยตำแหน่งกองหน้าตัวริมเส้นเนี่ยคักโปเนี่ยติดโดดเด่นมีสามเสียงทีนี้เหลือคนสุดท้ายครับคนนี้คือคนที่ผมพูดเกริ่นไว้ว่ามาทุกสำนักติดทีมยอดเยี่ยมทุกสำนักหกเจ้าที่ผมเลือกมาเนี่ยติดหมด One Football Daily Mirror Who Score Sport Brief อี เอส พี เอ็น Football Faithful ติดหมดสำนักอื่นๆเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าก็ติดน่าจะเกือบทุกสำนักแน่นอนเพราะผลงานดีด้วยแล้วยิงประตูด้วยเขาคือจามามูเซล่าครับหกสำนักเนี่ยเลือกเขาติดทีมยอดเยี่ยมทั้งหมดซึ่งผมก็เชื่อว่าคงไม่มีใครปฏิเสธว่าจามามูเซล่าไม่สมควรติดเพราะว่าเล่นได้โดดเด่นยิ่งเล่นยิ่งเด่นนะครับในเกมแรกก็อาจจะเด่นเคียงคู่มากับฟอร์เรนเวียสแล้วก็คนอื่นๆนะแต่ว่าพอเกมที่สองหรือว่าผ่านผ่านไปจบรอบแรกเนี่ยมูเซล่าเนี่ยดูดูลงตัวที่สุดเขาเล่นผมกำลังดูนาทีอยู่เขาเล่นสองร้อยยี่สิบสองนาทีนะจากสองร้อยเจ็ดสิบนาทีนะครับก็เล่นทั้งสามเกมเลยนะครับยิงไปสองประตูนะครับแล้วก็โอกาสยิงต่อเกมเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งมี key pass นะครับหรือว่าการผ่านบอลการผ่านบอลที่ ได้ลุ้นหรือว่าสร้างสรรค์โอกาสเนี่ย เอ่อ หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกมนะครับ เลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ สาม ครั้งต่อเกมนะครับ ผลงานยอดเยี่ยมมาก จามามูเซียล่า ติดทีมยอดเยี่ยมทุกสำนัก ทีนี้ สี่สามสาม ของผมนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็เป็น สาม คนนี้เลย ไม่ ไม่ ไม่มีพลิก ไม่มีมองขัด เพราะคักโปก็เด่นจริงๆนะครับ ไอ้เจ้ามิคาลตาเซ่ก็ ก็เป็นกองหน้าตัวเป้าที่เด่นสุดแล้วในรอบแรก ยิง สาม ประตู แล้วก็จามาโมเซล่าก็ต้องติด ทีนี้คนอื่นๆที่อยู่ในข่ายมันก็มีเยอะ เพราะว่าตัวรุกมันเข้าตาเยอะ นิโก้วิลเลียมส์ของสเปนเนี่ยก็รู้สึกว่าชื่นชอบเขานะครับ เล่น เล่นได้โดดเด่นนะ เอ่อ แต่ของอังกฤษนี่ยัง ยังนิ่งอยู่นะครับ คนอื่นๆ อ่า เวียสนี่ก็จริงๆก็ถือว่าโอเคนะ เพียงแต่ว่าความเด่นมันไม่เท่ามูเซล่านะครับ ลามินยามาลเนี่ยสองฝั่งของสเปนเนี่ยถือว่าทำได้ทำได้น่าประทับใจ ฝรั่งเศสก็ยังไม่เด่น ทั้งเดมเบเล่ เอ่อทั้งบาโก บาโกล่า ทั้งมากุสตูรามยังยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เบลเยียมก็ยังเควินเดอบรอยก็มีมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมอยู่หนึ่งเจ้านะของ Who Score นะครับเควินเดอบรอยนะ อ่ะเพราะนั้นเท่าที่ดูเนี่ยก็ อ่ะมีออสเตรียแต่ออสเตรียก็กระจายกันเด่นออกไปนะครับออสเตรียนี่กระจายกันเด่นออกไปแต่ว่ามีมาเซลซาบิเซอร์เนี่ยที่ที่ดูที่ดูจะเด่นที่สุดข้างหน้ามันเป็นใครพวกวิมเมอร์เกกอริชอะไรพวกเนี้ย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทีมยอดเยี่ยมของผมนะครับก็จะเป็น จอร์จี้มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูนะครับ แบ็คขวาเป็นสเตฟานปอชนะคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นยากาบิโย กับทางริคาโดคาราฟิออรี่นะครับส่วนแบ็คซ้ายก็เป็นมาร์กูกูเรยากองกลางก็เป็นฟาเบียนลุยส์ เอ่อเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็มาเซลซาบิเซอร์ส่วนกองหน้านะครับก็จะเป็นโกดี้คักโปจามามูเซล่าแล้วก็จออาจอเกสมิคาตาเซ่นะอ่ะตรงใจไม่ตรงใจใครยังไงนะครับไม่ต้องซีเรียสนะโอ้ยทำไมเลือกคนนี้คนนี้ไม่ทำไมไม่ติดโอ้ยคิดอะไรเลือกคนนี้โอ้ยใจเย็นๆไม่ต้อง ไม่ใช่เรื่องที่มันคอขาดบาดตายขนาดนั้นนะครับคนอื่นๆที่เหลือนี่ก็มีตัวสำรองชื่อที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นตัวสำรองก็ได้นะครับอ่ะโอเคนี่คือทีมยอดเยี่ยมของผมนะประจำรอบแรกของศึกยูโรคราวนี้ นะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือว่าทีมยอดเยี่ยมของคุณเนี่ยเป็นใครกันบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นี่ก็มาแล้วนะรอบน็อกเอาท์แหมเผลอแป๊บเดียวนะ รอบน็อกเอาท์กันละเอาละวันนี้เจอกันเท่านี้ครับสวัสดีครับ